รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
ผ้าเบรกเบนดิกซ์
เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New MG ES Comfortable
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะในรายการ
สวัสดีค่ะ Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกคืนวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะยังคงเป็นช่วง Text Time เหมือนเดิมวันนี้จะเอาเทคโนโลยีในรถยนต์อะไรมาฝากบ้างนั้นนะคะก็ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ในช่วงต้นปี 2022 ที่ผ่านมาค่ะ บริษัท Zeekr ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในเครือของบริษัท Geely Holding Group ได้ทำการประกาศความร่วมมือกับ Waymo บริษัทลูกของ Alphabet พัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่พร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติสำหรับจะนำไปใช้ให้บริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน Ride Hailing ในสหรัฐอเมริกาภายใต้ชื่อบริการ Waymo One ล่าสุดค่ะ Zeekr เองรับหน้าที่ผลิตตัวรถได้เผยภาพชุดแรกของต้นแบบ Zeekr M Vision Concept ซึ่งพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม SEA Sustainable Experience Architecture Platform ซึ่งเป็นการร่วมทุนของ Geely Daimler AG และก็ Smart ปัจจุบันค่ะ แพลตฟอร์มนี้มีการใช้งานจริงแล้วกับในรถเครือของบริษัทร่วมทุน ปัจจุบันนี้นะคะ แพลตฟอร์มนี้ก็มีการใช้งานจริงแล้วกับในรถของเครือบริษัทร่วมทุนอาทิ Crossover SUV ไฟฟ้าขนาด Subcompact Smart H1 Crossover SUV ไฟฟ้าขนาด Compact Smart H3 และก็ Crossover SUV ไฟฟ้าขนาดกลาง Lotus Eletre Polestar 4 ซึ่งก็จะเปิดตัวในอนาคต รวมไปถึงรถมินิแวนไฟฟ้าของ Zeekr อย่าง Zeekr 009 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา M Vision Concept ค่ะ ออกแบบโดยทีมนักออกแบบของ Zeekr ในสวีเดน พวกเขานะคะระบุว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะใช้งานในธุรกิจ Ride Sharing เท่านั้น ปิดประตูใส่ข่าวลือที่ว่า M Vision Concept นั้นเนี่ยอาจจะมีเวอร์ชันส่วนบุคคล และก็เวอร์ชันเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กตามมาออกมาภายหลัง ตัวถังของ Envision นะคะก็มากับประตูสไลด์ไฟฟ้ามือเปิดประตูแบบ flush door ห้องโดยสารออกแบบให้มีความรู้สึกเหมือนห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขก layout เบาะแบบปกติเป็นแบบ 5 ที่นั่ง เบาะคู่หน้านั้นสามารถหมุนได้ 180 องศาสไตล์เบาะประชุม และก็มีโต๊ะกลางแบบพับได้ พร้อมกับจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ให้ใช้งานระหว่างเดินทาง โดยจอนี้ค่ะน่าจะสามารถเชื่อมต่อกับแอป Waymo One บนสมาร์ทโฟนได้ เพื่อให้ผู้ใช้บริการนั้นสามารถสั่งงานระบบต่างๆในห้องโดยสารของรถ รวมไปถึงระบุจุดหมายปลายทาง ชำระค่าบริการ เรียกดูข้อมูลต่างๆ และก็ใช้เป็นจอแสดงผลระบบ Infotainment Zeekr ยังไม่เผยรายละเอียดของชุดระบบขับเคลื่อน Envision ในเวลานี้นะคะ แต่ว่าเบื้องต้นนั้น ตัวรถสามารถใช้งานได้อย่างต่ำๆ 5 ปี หรือคิดเป็นระยะทางราว 500,000 กิโลเมตร และก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องมากกว่า 16 ชั่วโมงต่อวัน ส่วนต้นทุนการผลิตต่อคันก็ยังไม่มีข้อมูลในเวลานี้เช่นกัน
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเทคโนโลยีดีๆที่เอามาฝากกันในช่วงต้นรายการ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับเรากันต่อช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม BMW สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New MG ES Comfortable
มาอยู่กับเรากันต่อนะคะ ในช่วงของทริปไดค่ะทริปไดสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะนะแต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะพี่แหม่มเนี่ยเขาจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใด
ทริปไดค่ะ
หรือว่าร่วมทำกิจกรรมดีๆกับค่ายใดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันกับเราสองคนได้เลยค่ะ
มาท่ามกลางอากาศที่เย็นมาก ๆ เลยนะจ๊ะสำหรับคนที่ติดตามในช่วงของทริปไดวันนี้ พามาสัมผัสกับค่าย BYD นะคะ แล้วก็วันนี้จะรีวิวให้ 2 ตัวนั่นคือในส่วนของ BYD Dolphin ก็คือปลาโลมาน้อยกับเจ้า BYD ทั้ง EV ตัวนี้ก็เป็น EV นะจ๊ะ เดี๋ยวมาติดตามนะคะในส่วนของสเปคที่มีมาตามข้อมูลที่ให้ แล้วก็ในส่วนของการทดลองขับที่ในสนามตรงนี้ปาติดตามดู สำหรับตัวนี้นะมอเตอร์เขาอยู่ที่ขนาด 130 กิโลวัตต์ค่ะกำลังให้อยู่ที่ 177 แรงม้า ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 290 นิวตันเมตร ในส่วนของขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 44.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะจ๊ะ ถามว่าในส่วนตัวนี้ในการชาร์จ ถ้าคุณชาร์จผ่าน AC เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ 6 ชั่วโมง 25 นาที แต่ถ้าชาร์จแบบ fast charge นะคะ นั่นคือแบบเร็วอยู่ที่ 30 นาทีเท่านั้น สำหรับการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยคุณสามารถวิ่งได้ไกลอยู่ประมาณ 401 กิโลเมตร อันนี้เดี๋ยวต้องรอในส่วนของการทดลองขับที่แหม่มจะนำมาฝากอีกครั้งหนึ่งว่า นางทำได้ขนาดนั้นจริงหรือไม่ค่ะแล้วก็โคมไฟหน้าเนี่ยเป็น LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะคะ และถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ระยะฐานล้อของนางมาถึง 2,700 มิลลิเมตรด้วย เจ้า Dolphin EV รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเริ่มต้นของ BYD นี้นางพัฒนามาจาก e-Platform 3.0 ซึ่งไม่ต่างจาก BEV ใหญ่ของ BYD สำหรับ EV ทุกอย่างเราต้องวางแผนการเดินทางด้วยนะ ภายในปะนิดนึง จะให้ชมนิดนึงนะคะว่ามีขนาดไหนเพราะว่าเขาก็ให้ข้อมูลมาไม่ได้เยอะปะสำหรับภายในเรียกว่าแผงประตูเนี่ยตรงนี้แหม่มชอบนะในส่วนของการดีไซน์ อันเนี้ยที่จับเขาเหมือนในเนี้ยปลาโลมาเนี่ยเหมือนเลยเหมือนเลยชอบอ่ะส่วนด้านในโอเคเขาให้มาข้อมูลให้มาแค่ตรงนี้ พวงมาลัย3ก้าน มันทรงสปอร์ต เอาละค่ะ มองเข้าไปนะ อันนี้จะเป็นสไตล์สี two-tone เลยนะคะ ภายในห้องโดยสาร ซึ่งจะเป็นสีเดียวกับตัวถังภายนอกนะคะ เพื่อให้เป็นการสอดคล้องกันสำหรับจอกลางตรงนี้เป็นจอขนาดใหญ่เลยค่ะ ขนาดอยู่ที่ 12.8 นิ้ว แล้วก็สามารถปรับเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ น่าจะรองรับในเรื่องของ wireless charging ให้กับเรา ส่วนอันนี้เป็นเรื่องของการเข้าเกียร์นี่ จะเข้าเกียร์แบบใหม่นะ อันนี้แหม่มขออนุญาตเหยียบเบรกไว้ก่อน ถ้าคุณเข้าเกียร์ D ก็คือกดลงมา ถ้ากลับมา N นี่ให้ดูที่หน้าจอ แล้วถ้าคุณจะกลับไป R มันก็จะกลายเป็น R เนี่ยพอ R ปุ๊บก็จะเห็นเรื่องของการถอยหลังที่ให้ความปลอดภัย นี่ ถ้าเป็น D park อยู่ตรงนี้นะ ปุ่มจอดอยู่ตรงนี้ โอเคขึ้น P ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ออโต้มีเบรกมีทุกอย่าง เบาะด้านหลังผู้โดยสารหลังนะจ๊ะ ต้องบอกว่ามีความกว้างเลยสำหรับ legroom ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เขามีนี่ด้วย หลังคาสลูฟนะคะ ตรงนี้ค่อนข้างจะเหลือน้อยนะ บนหัว headroom จะเหลือน้อย การพิงไปถือว่าโอเค อันนี้ไม่มีนะ ไม่มีที่แขน เพราะมันเป็นทรงที่น่ารักน่ารักมีที่ใส่บาบาเข้าไป อยากใส่มีที่วาง นี่ที่เสียบอีกหนึ่งจุด นะจ๊ะด้านท้ายเรามาดูที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็น่าจะเพียงพอค่อนข้างอยู่ก็ ไม่ถือว่าลึกนะคะอยู่ประมาณนี้เองนะคะแค่ไม่ถึงช่วงแขนดีนะคะแล้วก็มีตรงนี้ซึ่งเราก็น่า จะเป็นการถอดหรือพับได้เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวเกี่ยว เขาเกี่ยวไว้ตรงไหนอ่ะทำไมอันนี้เกี่ยวตรงนี้เพื่อให้อยู่ จริงมันมีสองข้างนะคะแต่ เดี๋ยวเราเกี่ยวให้ก่อน และตรงนี้ที่เปิดมานะคะคุณจะพบ ในส่วนจุดนี้ เขามีตะแกรงอีกปิดอีก พวกเก็บอุปกรณ์ ขอปิด ก็ถือว่า อุปกรณ์เยอะมากเพราะมันเป็นรถที่สไตล์น่ารักน่ารักส่วนเรื่องของการขับขี่ ตามไปดูสิในสนามว่าเป็นอย่างไร
Okay, let's do this thing.
โลมาน้อย
Okay, let's do this thing.
เรามาเริ่มการทดลองขับเจ้า Dolphin EV นะคะซึ่งออกแบบสไตล์ของแฮชแบ็กมาสถานีแรกกันเลยนั่นคือให้เราลองอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาให้ตัวเลขว่าภายใน 7.9 วินาที และก็ตัวนี้นะคะให้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาต่อเนื่องเลยนะคะกับสถานีที่ 2 นะคะนั่นคือ Handling Control การควบคุมพวงมาลัยซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าช่วงที่ขับมาถือว่าพวงมาลัยแม่นยำเจ้าโลมาน้อย Dolphin EV คล่องตัวดีเลยค่ะการเข้าโค้งถือว่าเกาะถนนดีแต่จุดหนึ่งที่น่าจะฝากไปปรับนั่นคือเสา A แม่ว่ามันบังการมองไปหน่อยนึงนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของระบบเบรกนะคะระยะเบรกแมมถือว่าดีเลยจ้ะแล้วก็ในการขับรอบแรกเนี่ยแมมใช้โหมดปกตินะ normal mode แล้วก็เรามาต่อกับจุดสถานีต่อไปค่ะนั่นคือการลองบนถนนขรุขระเพื่อให้สัมผัสการตอบสนองของช่วงล่างกับระบบกันสั่นสะเทือนของ Active Suspension กับเจ้า Dolphin นี้ต้องบอกว่าผ่านไปได้อย่างสบายๆเลย เรามาต่อด้วยกับสถานีหักหลบกระทันหันต้องบอกว่าสามารถควบคุมพวงมาลัยได้อย่างง่ายดายแต่เจ้าตัวนี้เขาบอกว่ามีเรื่องของระบบ ADAS มาช่วยในการขับขี่ด้วยซึ่งรวมถึงเรื่องของเสียงภายในห้องโดยสาร2เรื่องนี้แหม่มขอ ทดสอบบนถนนปกติก่อนนะขอติดไว้ก่อนแล้วจะมาตอบว่าถ้าขับระยะไกลเสียงจะเข้ามากกว่านี้ไหมแล้วจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง
Okay, let's do this thing.
Okay, let's do this thing.
เรามาขับรอบที่ 2 นะคะ มารอบที่ 2 นี้แหม่มขอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เรารู้สึกสัมผัสได้อันนึงเลยค่ะ การออกตัวนี้จี๊ดกว่าเดิมเลยค่ะ ซึ่งอัตราเร่งเนี่ยมาไวเลยค่ะสำหรับโลมาน้อยโดฟินคันนี้ แล้วเจ้าคันนี้ถ้าเราชาร์จเต็ม 1 ครั้งชาร์จไฟฟ้า เขาสามารถวิ่งได้ถึง 401 กิโลเมตร แต่ถ้าขับบ้านเราแหม่มมองว่าถ้าได้ประมาณ 300 กว่าแหม่มถือว่าก็งามแล้วสำหรับคันเล็กๆแบบนี้ แม่พูดไปแล้วอยากจะเปิดหลังคา Panoramic Roof จังเลย แต่ไม่ไหวค่ะ อากาศร้อนแล้วก็ฝุ่นเยอะด้วย บทสรุปเลยง่ายๆเลยเจ้า Dolphin EV ตัวนี้คล่องตัวดีค่ะ หาที่จอดรถง่ายแหม่มว่าเหมาะกันในเมือง แล้วก็ขับไปต่างจังหวัดก็ได้ แต่ให้คุณเช็คเรื่องของสถานีชาร์จด้วยแล้วกันนะ ดีอ่ะ Dolphin มันน่ารักอ่ะ คือขับแบบอารมณ์แบบสนุกสนุกจริงนะ Dolphin เนี่ย
Okay, let's do this thing. Okay, let's do this thing.
เอาล่ะสำหรับข้อมูลนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เราได้ทดลองขับนะคะ ในการสัมผัสทั้งหมด 6 รุ่นของ BYD นะ แต่ที่ให้และก็ได้ลองขับและให้ข้อมูลมากที่สุดนั่นคือในส่วนของรุ่น Dolphin นะคะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือในส่วนของแบตเตอรี่อะไรต่างๆ ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับการใช้แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคนที่ใช้รถพลังงานไฟฟ้าล้วนๆ คุณต้องศึกษาเส้นทางว่ามีจุดสถานีชาร์จที่ไหนบ้างเพื่อคุณได้เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง ขอบพระคุณมาก ๆ ที่ติดตามกันนะจ๊ะ แล้วเจอในส่วนทริปไดเทปหน้าจ้ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปไดในสัปดาห์นี้ยังไงสัปดาห์หน้านะคะก็จะเอาช่วงทริปไดดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อแน่นอนค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก BMW สุนทรียภาพแห่งการขับขี่
มาอยู่เราสองคนกันต่อนะคะในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะ ก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ค่ะ มาอัปเดตคุณผู้ชมกัน เป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้น ไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
Isuzu เปิดการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Isuzu One Make Race 2023 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 14 สนามแรกที่สนามพีระ อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดชลบุรี โดยมีรถ Isuzu D-Max ที่ร่วมแข่งขันทั้ง Isuzu D-Max 1.9 Gen 2 และ 3.0 DDI Blue Power เครื่องยนต์ Standard รวม 30 คัน ชิงรางวัลถ้วยประธานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ พร้อมเงินรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาท
ปีนี้มีรถ Isuzu D-Max เข้าร่วมการแข่งขัน Isuzu One Make Race ทั้งหมด 30 คันนะคะ โดยเป็นเครื่องยนต์ 1.9 10 คัน และเครื่องยนต์ 3.0 อีก 20 คันค่ะ Isuzu One Make Race 2023 จะมีการแข่งขันทั้งหมด 2 สนามแต่ 6 รอบด้วยกันนะคะ โดย 5 รอบจะแข่งที่สนามพีระ International Circuit จังหวัดชลบุรี และอีก 1 รอบจะแข่งที่บุรีรัมย์ International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับผู้ชนะเลิศในแต่ละรุ่นนะคะ จะได้รับถ้วยประทานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนะคะ และจะได้รับรางวัลเงินสดอีก 100,000 บาทค่ะ ท่านประธานกล่าวว่าได้ยินนะคะจากนักแข่งรถส่วนใหญ่เล่าให้เราฟังว่าเป็นเพราะว่าที่เขาเลือก Isuzu D-Max เพราะสมรรถนะโดดเด่น แล้วก็ดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร ดีไซน์นั้นแต่งขึ้นมาก สมรรถนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เรื่องการ ความสามารถในการเกาะถนนเมื่อใช้ความเร็วสูง และระดับในการปรับแต่งเครื่องยนต์ ซึ่งสามารถปรับแต่งในระดับสูงกว่ารถอื่นที่อยู่ในระดับเดียวกัน นี่เป็นสาเหตุให้ Isuzu D-Max เป็นที่นิยมในหมู่นักแข่งรถค่ะ ก็ขอบคุณท่านประธานและคุณคาซาร่ามากนะคะสำหรับการจัด Isuzu One Make Race ติดต่อกันมาถึง 14 ปีซ้อนนะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีนักแข่งรถเลือก Isuzu D-Max เข้าแข่งมากๆขึ้นในปีต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาสด้าร่วมกับสโมสรนครราชสีมา มาสด้า FC จัดกิจกรรม Mazda Go ก้าวแรกสู่อาชีพ เพื่อส่งเสริมและเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้เข้าถึงการเรียนรู้ทักษะฟุตบอล ทั้งภาคทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติ จากนักฟุตบอลอาชีพ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชน ในการนำความรู้และประสบการณ์สานต่อความฝัน ในการก้าวสู่การเป็นนักฟุตบอลระดับอาชีพ ซึ่งมีเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนกว่า 100 คน ได้เรียนรู้ทักษะตั้งแต่ระดับพื้นฐานตามฐานต่างๆ จากชาลีคลัฟกัปตันทีม พร้อมด้วยนักกีฬาฟุตบอล สโมสร และทีมผู้ฝึกสอนรวมกว่า 20 คน MG จัดพิธีวางศิลาฤกษ์พื้นที่ New Energy Industrial Park เตรียมพัฒนาพื้นที่ภายในโรงงานกว่า 75 ไร่ ให้เป็นพื้นที่พัฒนาชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ ร่วมกับพาร์ทเนอร์ และโรงงานผลิตแบตเตอรี่ เพื่อรองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ทั้งนี้พื้นที่แบ่งเป็น 3 ระยะการก่อสร้าง โครงการระยะแรกตั้งเป้าแล้วเสร็จพร้อมใช้งานภายในเดือนตุลาคม 2566 ด้วยงบลงทุนมากกว่า 500 ล้านบาท โดยโรงงานตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม WHA Eastern Seaboard 2 จังหวัดชลบุรี Ford เปิดตัว Ranger Generation ใหม่รุ่น XLS รถกระบะยกสูงเกียร์อัตโนมัติ ที่ตอบโจทย์การใช้งานแบบอเนกประสงค์สำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่และเจ้าของธุรกิจทุกขนาด ที่มาพร้อมเทคโนโลยีทันสมัย เพิ่มคุณสมบัติด้วยอุปกรณ์ต่างๆ มาพร้อมตัวเลือกทั้งแบบ 4 ประตู และแบบตอนครึ่ง เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เทอร์โบเดี่ยว และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Ford ชวนลูกค้าเปิดประสบการณ์ นัดหมายการรับบริการผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass กับ 4 งานบริการหลักได้แก่ การนัดหมายหน่วยบริการเคลื่อนที่ บริการรับส่งรถนอกสถานที่ บริการรับประกันเช็คระยะใน 60 นาที และบริการนัดหมายทั่วไป โดย Ford มอบความสะดวกและความปลอดภัยแบบครบวงจร ซึ่งสามารถตรวจสอบและติดตามสถานะการเดินทาง และสถานะการบริการที่ดูได้จากหน้าจอและมีความปลอดภัยสูง นิสสันเปิดตัวแนวคิดใหม่ในการพัฒนาระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าซึ่งเรียกว่า X in 1 มีเป้าหมายที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของรถยนต์ EV และ e-Power โดยครอบคลุมทั้ง 3 ชิ้นส่วนหลักหรือ T in 1 และแบบ 5 ชิ้นส่วนหลักหรือ 5 in 1 และรุ่นอื่นๆที่เป็นไปได้ จะได้รับการพัฒนาเพื่อให้ส่วนประกอบหลักสามารถดำเนินการผลิตต่อไปได้ในสายการผลิตเดียวกัน ซึ่งการใช้ชิ้นส่วนร่วมกันและการทำให้ส่วนประกอบหลักเป็นโมดูล จะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพ การผลิตและลดต้นทุนรวมของการผลิตระบบขับเคลื่อนลงประมาณ 30% โดยเทียบกับปี 2562 BMW Group ประเทศไทยฉลองความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ด้วยยอดจดทะเบียนในไตรมาสแรกของปี 2566 ที่เติบโตขึ้นทั้ง 3 แบรนด์ โดย BMW มียอดจดทะเบียนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมรวม 4,133 คัน เติบโตขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า 18.6% ขณะที่มินิมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง 45.1% จากยอดจดทะเบียน 447 คัน ในช่วง 3 เดือนแรกของปี ด้าน BMW Motorrad ก็ยังคงรักษาผลงานที่แข็งแกร่งด้วยยอดจดทะเบียน 380 คัน คิดเป็นอัตราการเติบโตจากปี 2565 ที่ 5.6%
อัปเดตข่าวสารจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะจากกันไป เช่นเคยเลย สามารถติดตามรายการเราได้ทาง
3 ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ